สวัสดีค่ะอยู่กับสูตรบาคาร่าค่าย SA นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะน้องเหลือทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาททุกคนเรา all in ไปแล้วด้วยนะคะ สูตรรอบนี้บอกให้ไปแดงค่ะ มา โอ้โหไพ่คู่โอ้โหสามแต้ม ดึงขอบไปไหม ดึงขอบไป เอาดึงแปดเข้าบอร์ดค่ะโอ้ทุกคนรอบนี้สูตรมาแม่นยำค่ะบวกมาหนึ่งร้อยสี่บาทค่ะ อารอบถัดไปสูตรบอกให้ไปที่น้ำเงินนะคะ สำหรับใครที่อยากได้สูตรบาคาร่าทุกคนค่ะเรามีสูตรบาคาร่า เอ ไอ แจกให้ฟรีๆสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะคะเน้นย้ำนะคะว่าสำหรับสมาชิกเท่านั้นค่ะมีสูตรบาคาร่า SA แล้วก็ค่ายเซ็กซี่ให้นะคะใครที่อยากได้สูตรก็จิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลยสูตรมันเป็นเพียงแค่ตัวตัดสินใจนะคะทุกคนค่ะเป็นแค่ตัวเลือกเล่นเลือกลงนะคะใครที่ตัดสินใจไม่ถูกนะคะสามารถใช้สูตรไปได้เลยมาสูตรบอกไปน้ำเงินโอ้โหปอกเก้าไปสวยงามค่ะรอบนี้บวกมาสองไม้ติดค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบบาคาร่านะคะแบบเล่นกับสูตรนะคะสามารถอ่าน้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นสูตรบาคาร่าให้ด้วยนะคะรอบนี้สูตรบอกไปที่น้ำเงินค่ะเราใส่น้ำเงินไปเลยจ้า เลือกห้องให้ถูกนะคะทุกคนค่ะตอนนี้อัตราการชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะห้อง สี่ศูนย์สาม นะคะเลือกห้องเล่นให้ถูกนะคะทุกคนเราสามารถสวนสูตรได้นะคะไม่จำเป็นต้องเล่นตามสูตรนะคะอารอบนี้สูตรบอกไปที่น้ำเงินนะเอาเจ็ดเอาเจ็ดแต้มโอ้โหเสมอเอาป๊อกแปดนี่หว่ามองยังไงโอ้โห อารอบนี้สูตรพลาดไปค่ะทุกคนค่ะมันมีทั้งผิดทั้งถูกนะคะสูตรก็ไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นแค่ตัวตัดสินใจในการเลือกลงเลือกเล่นนะคะสำหรับคนที่เลือกลงไม่ถูกนะคะทุกคนค่ะเออน้องขอเน้นย้ำไปก่อนนะคะถ้าเราถ้าสูตรบอกไปแดงแต่เราชอบน้ำเงินเราสามารถสวนสูตรได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องตามสูตรทุกไม้นะคะ อันนี้น้องก็มาเล่นแบบรีวิวคร่าวๆให้ดูนะคะใครที่อยากได้สูตรก็จิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยฝากขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะสามารถนำสูตรไปใช้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะเครดิตก็จะอยู่ทั้งในสูตรแล้วก็เครดิตในการเล่นเกมนะคะอ้าวรอบนี้ก็บวกมาค่ะ ถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะทุกคนค่ะครั้งต่อไปก็ฝากไม่มีขั้นต่ำถอนไม่มีขั้นต่ำเหมือนกันมารอบถัดไปสูตรบอกให้ไปที่น้ำเงินค่ะโอ้โหน้ำเงินก็สวยงามเหลือเกินทุกคน มาไปน้ำเงินเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เรามีกลุ่มบาคาร่านำให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะน้องก็นำในกลุ่มด้วยนะคะจะนำทุกชั่วโมงนะน้องจะนำบาคาร่าทุกชั่วโมงนะคะตั้งแต่สามโมงเย็นเป็นต้นไป มาจากเปิดโชว์โอ้โหหน้าแปดอ้าวเอ้ยมองไงเป็นแปดวะ ตาไม่ดีเราทุกคนค่ะมาสี่ค่ะมองเป็นแปดเฉยดึงอะไรเข้าเอาดึงแปดเข้าทุกคนค่ะแปดหลังไปเลยโอ้โหสูตรพลาดไปแค่หนึ่งไม้อยู่นะคะตั้งแต่เล่นมานะพลาดไปแค่หนึ่งไม้นะจากทุนหนึ่งร้อยตอนนี้ตีได้ขึ้นมาห้าร้อยเก้าบาทค่ะ มารอบนี้สูตรบอกให้ไปที่น้ำเงินทุกคนค่ะ เราสวนสูตรไปละกันรอบนี้ขออนุญาตสวนสูตรไปนะคะอ่ะอย่างรอบนี้น้องชอบแดงใช่ไหมแต่สูตรให้ไปน้ำเงินอ่ะแต่น้องเชื่อมั่นในตัวเองไงน้องก็เลยไปที่แดงนะคะเออใครเชื่อสูตรก็ไปสูตรเลยทุกคน เท่าที่เล่นมาเห็นไหมว่าสูตรพาเพี้ยนไปแค่หนึ่งรอบโอ้โหห้าแต้ม เอาห้าแต้มกับเจ็ดแต้มค่ะอ่ะดึงขอบไปไหมโชว์โอ้โหรอบนี้ออกเสมอค่ะ รอบนี้ออกเสมอทุกคนอ่ะเปลี่ยน dealer พอดีอ่ะน้องก็ขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะลองเล่นอยากลองตามอยากได้สูตรนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องจะมารีวิวอ๋อการใช้สูตรให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายจ้า